สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนถักดอกลายนี้นะคะ เราจะสอนถักเป็นดอกนะคะ เป็นดอกไม้ เป็นดอกหกเหลี่ยมนะคะ ต่อกันหกมุมนะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง สาม สี่ ห้า หก หกกลีบก็หกมุมนะคะ ไม่มีแพทนะคะ อันนี้แกะมาจากเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ไหมที่ถักวันนี้ก็จะเป็นซัมเมอร์เบอร์สิบแปดหรือเบอร์ยี่สิบก็ได้นะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ เบอร์ยี่สิบก็จะดอกใหญ่หน่อย เบอร์สิบแปดก็จะเล็กลงมานิดนึงนะคะ เข็มก็ใช้เบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หก ได้แต่ แล้วแต่ถนัดนะคะ แล้วก็คล้องไหมเข้าไปในเข็มเลยนะคะ แล้วขึ้นต้นโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โซ่ไม่ต้องแน่นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหลวมมากเอาพอดีพอดีนะคะ แล้วคล้องไหมไปที่โซ่ที่หนึ่ง ลอดห่วงออกมานะคะ แต่แล้วก็เริ่มต้นโซ่สาม เท่ากับพอหนึ่งคอ ถักพอหนึ่งคอคือพันหนึ่งครั้ง แทงลงไปในวงกลมขึ้นมาปลดสอง ปลดสอง เรียกว่าพอหนึ่งคอนะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอ สิบเจ็ด ครั้ง รวมโซ่ด้วยเป็น สิบแปด นะคะ นี่ได้สองแล้วนะคะ ก็ถักไป สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เก็บเศษไหมไปด้วยนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ รวมโซ่ได้เป็น สิบแปด แล้วก็แทงลงไปที่โซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม แทงลงไปในโซ่นะคะ แล้วก็ดึงลอดห่วงออกมานะคะ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่สาม เท่ากับพอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็โซ่อีกสอง ก็เป็นห้า แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปทุกช่องนะคะ มีโซ่สองขั้นนะคะ พอหนึ่งคอช่องถัดไป แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอช่องถัดไป โซ่สอง เราก็จะได้พอหนึ่งคอทั้งหมดสิบแปดครั้งเหมือนเดิมนะคะ ถักไปทุกช่องเลยนะคะพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง โซ่สอง พอหนึ่งคอก็พันหนึ่งครั้งแทงลงไปในช่องดึงขึ้นมาปลดสองแล้วก็ปลดสอง เรียกพอหนึ่งคอนะคะ โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอ
ใช่คือมันไปไม่ได้ค่ะคนที่ตามหลังมาเบรกก่อนตอนแรกไม่ได้ชนเหล็กแต่รถที่ตามหลังเขามาอีกทีก็ไปชนเขานะคะซึ่งผู้เสียหายท่านนี้นะคะแล้วก็เป็นผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยชื่อคุณฤทธิ์อายุสี่สิบปีบอกว่าจังหวะนั้นเห็นแล้วแหละว่ารถคันข้างหน้าเริ่มส่ายแล้วก็เข้าซ้ายเห็นว่าบรรทุกเหล็กมาก็คิดว่าน่าจะเสียหลักเอารถไม่อยู่เพราะว่าฝนมันตกถนนมันลื่นก็เลยพุ่งชนเสาตอหม้อ
เราก็ถักมาครบสิบแปดหลักแล้วนะคะ อันนี้หลักที่สิบแปด แล้วก็โซ่สองมาชนรอบตรงโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สามนะคะ ดึงลอดห่วงออกไป พอแถวต่อไปเราจะโซ่สาม แล้วก็ถักพอหนึ่งคอที่หลักถัดไปนะคะ จะเป็นรูปตัว วี คว่ำหัวลงนะคะ นี่นะคะ เป็นตัว วี คว่ำหัวลง แต่แล้วก็โซ่สอง พอต่อไปเราก็จะไปที่หลักถัดไปเราจะทำตัว วี หงายขึ้นมานะคะ ก็ถักพอหนึ่งคอลงไปในหลักถัดไป แล้วก็โซ่สอง แล้วก็พอหนึ่งคอที่หลักเดิมนะคะ หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นตัว วี หงายขึ้นนะคะ นี่นะคะ หงายขึ้น อันนี้คว่ำหัวลง พอแล้วก็โซ่สองที่หลักถัดไปสองหลักนะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอสองครั้งรวบพร้อมกันเป็นตัว วี คว่ำนะคะ คือพันหนึ่งครั้งแทงลงไปที่หลักที่หนึ่ง ดึงขึ้นมาปลดสอง แล้วก็พันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้ง แทงลงไปที่หลักถัดไป ดึงขึ้นมาแล้วก็ปลดสอง แล้วก็รวบหมด ก็จะเป็นตัว วี คว่ำ เราจะถักสลับกันไปนะคะ จนรอบเลยนะคะ คว่ำหงาย คว่ำ และอันนี้ก็หงาย โซ่สอง พอตอนโซ่เอ่อ วี วีหงายเราจะถักในช่องเดียวกันนะคะ ถักพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันและมีโซ่สองขั้นก็จะเป็นตัว วี หงาย แล้วก็โซ่สองต่อไปเป็น วี คว่ำก็จะถักพอหนึ่งคอที่หลักที่หนึ่ง ขึ้นมาปลดสองแล้วก็พันหัวเข็ม แทงที่หลักที่สองขึ้นมาปลดสอง แล้วก็รวบหมดก็จะเป็น วี คว่ำนะคะก็จะถักสลับกันไปจนรอบเลยนะคะ แต่แล้วก็ วี หงาย ที่หลักเดียวกัน ถักสองครั้งนะคะพอหนึ่งคอสองครั้ง มีโซ่สองขั้น แล้วก็โซ่สองต่อไปก็ วี คว่ำก็ถักพอหนึ่งคอ ที่หลักที่หนึ่ง ปลดสอง พันหนึ่งครั้งลงหลักที่สอง ปลดสองแล้วก็ปลดหมดเลยก็จะเป็น วี คว่ำ ต่อไปก็เป็น วี หงาย ที่หลักเดียวกันถักพอหนึ่งคอสองครั้ง มีโซ่สองขั้น นี่นะคะ พอ วี หงายเสร็จแล้วก็ วี คว่ำมีโซ่สองขั้นก่อน แล้วก็ วี คว่ำก็ถักพอหนึ่งคอสองหลักนะคะหลักที่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สอง รวบพร้อมกัน นะคะ แล้วก็โซ่สองต่อไปก็ วี หงาย ที่หลักถัดไปถักพอหนึ่งคอสองครั้งมีโซ่สองขั้น แล้วก็โซ่สอง แล้วก็หลักถัดไปสองหลักก็ทำ วี คว่ำ หนึ่ง สอง รวบพร้อมกัน พอ วี คว่ำแล้วก็ วี หงายนะคะ ก็หลักถัดไปก็เป็น วี หงาย
ความสามารถจ่ายวงเงินสูงที่พร้อมดูแลคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิตจากเมืองไทยประกันชีวิต
นี่นะคะ
สะอาดหรือยังโฟมาหนึ่งยอดขายอันดับหนึ่งที่ได้อีกที่ได้อีกมีครีมอาบน้ำแล้วนะช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย
ต่อไปก็โซ่สอง
สะอาดทั้งตัวชัวร์กว่าครีมอาบน้ำที่ได้อีก
โซ่สองก็ มาชนรอบตรง วี คว่ำตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เข้าไปในช่องแรกลอดห่วง แล้วก็โซ่สี่ โซ่สี่แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งเรียกว่าพอสองคอนะคะพันหัวเข็มสองครั้งแทงลงไปในช่อง
ท้องเสียปวดท้อง
ปลดสองปลดสองปลดสองเรียกว่าพอสองคอนะคะ เราจะทำพอสองคอห้าครั้ง ทำอีกสี่ครั้งรวมโซ่ด้วยเป็นห้านะคะก็ถักพอสองคอพันสองครั้งหลักที่สามนับโซ่เป็นหนึ่งนะคะ หลักที่สามพอสองคอพันสองครั้ง ปลดสองปลดสองหลักที่สี่ พันสองครั้ง ปลดสอง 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 เป็นพอสอง สองคอห้าหลักเลยนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สอง โซ่สอง แล้วก็ มาตรงตัว วี หงายนะคะ คอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งพอสองคอห้าครั้งในช่องถัดไป หนึ่ง
หยุดทำร้ายผิว ใหม่ซอสเอ็กซ์ตร้า
สอง
ช่วยลดการสะสมแบคทีเรียและมีสารสกัดธรรมชาติเจ็ดชนิด
สาม
แบคทีเรียไว้ใจซอสซอสเอ็กซ์ตร้าใหม่
สี่ ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักหลักถัดไปก็ช่องถัดไปก็พอสองคออีกห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แต่แล้วก็โซ่สอง แล้วไปคอทอในตัว วี ตัว วี ที่หงายขึ้นมานะคะ คอทอ นี่ก็จะเป็นหนึ่งกลีบนะคะ หนึ่ง ทำสองช่องเป็นหนึ่งกลีบ แต่นี้เราขึ้นไว้ครึ่งกลีบนะคะ ต่อไปแล้วก็ถักโซ่สอง แล้วก็ถักกลีบไปทั้งหมดให้รอบเลยนะคะ ก็พอสองคอห้าครั้ง
ที่สุดทั่วไทย
หนึ่ง
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราแป้งทิพย์ ทีเป็นคอลลาเจนและแป้งทาใต้พุง
สอง
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนานสามสิบวัน
สาม
ซึ่งนี้ก็สามสิบหกนาทีนะครับประกาศสุดท้ายเท่านั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าหลายๆท่านทำไม
สี่
ต้องระวังรถ ไม่รู้ว่าติดโควิดจะเป็นแรงพอสมควรหรือเปล่านะครับไม่มีหนังสือ
ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง
เมื่อวานนี้
โซ่หนึ่งขั้นระหว่าง
เป็นเวลาของสำนักงาน
ระหว่างกลีบ
อาชญากรรม
แล้วก็ถักพอสองคออีกห้าครั้งถัดไปนะคะ ช่องถัดไป
กล่าวถูก
หนึ่ง
พันตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล รับแจ้งเหตุ
สอง
จาแบบนี้ อาชีวะทะเลาะวิวาท ยกพวกวิ่งไล่ฟัน
สาม
ย่านพระสมุทรเจดีย์ ทั้งนี้ทั้งนั้น นี่ดูฮะท่านผู้ชมฮะ
สี่
เจ้าหน้าที่ไปถึงพบนักเรียนอาชีวะน่าจะเพียงแต่วิ่งโจรที่หนี
ห้า พอได้สอง สองช่องแล้วก็มาโซ่สอง แล้วก็มาคอทอตรงช่องตัว วี
เจ้าหน้าที่นำรถ
นี่นะคะ
พิเศษเข้าไปสอบแล้วยัง
แล้วก็ถักโซ่สอง
ท่านผู้ชม
ก็ถักกลีบต่อไปนะคะ
ตรวจค้นเป็นนักเรียน
พอสองคอห้าหลักสองช่อง มีโซ่หนึ่งขั้นตรงนี้นะคะ มีโซ่หนึ่งขั้น ก็ถักไปจนรอบเลยนะคะ
อยู่ในรถ
ก็มาถึงกลีบสุดท้ายที่เราทำไว้ครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็มาทำอีกครึ่งหนึ่ง ก็พอสองคออีกห้าครั้ง
เป็นไรเดอร์บนมอเตอร์ไซค์
หนึ่ง
ของเป็นไรเดอร์เนี่ยนะไม่ได้ลืมอยู่ทั้งสองที่กลายเป็นมาโดนลูกหลง
สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาเชื่อมที่โซ่ที่สี่ จุดเริ่มต้น นี่นะคะ อันนี้เราทำแบบนี้ดีกว่า ถักเป็นตัวทีนะคะ คือพันหนึ่งครั้งดึงขึ้นมาปลดหมดเลยอย่างนี้ดีกว่านะคะ จะได้อยู่ตรงกลางช่อง พอแถวต่อไปเราก็โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็คอทอเข้าไปที่หลักแรกนะคะ ไม่ใช่คอทอลอดห่วงผ่านออกมาเลยนะคะ หนึ่งครั้ง หลักต่อไปก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลอดห่วงที่หลักถัดไป เราจะใช้โซ่หนึ่ง แล้วก็ลอดห่วงที่หลักถัดไปทุกอันเลยนะคะ ลอดห่วง โซ่หนึ่ง แล้วก็ลอดห่วง ที่ช่องถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่ช่องถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่ช่องถัดไป พอถึงหลักสุดท้ายเราก็โซ่สาม แล้วก็ลอดห่วงที่ช่องเดิม นี่นะคะ ก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงเข้าไปในช่องโซ่ที่เราทำโซ่สองไว้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงมาตรงที่คอทอ ลอดห่วงออกไป แล้วก็โซ่หนึ่งอีก ลอดห่วงตรงช่องโซ่ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักแรกนะคะ แต่แล้วก็โซ่สาม ลอดห่วงที่หลักแรกหลักเดิม อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ตอนนี้โซ่หนึ่งตลอด โซ่หนึ่งก็ลอดห่วงไปที่หลักถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักถัดไป ตรงช่องโซ่หนึ่งนะคะ แต่แล้วก็โซ่สาม ลอดห่วงลงในช่องโซ่หนึ่ง นี่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงลงไปที่หลักถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่หลักถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักสุดท้ายหลักที่ห้า แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ลอดห่วงที่หลักที่ห้าเหมือนเดิมหลักหลักเดิมนะคะหลักเดิมอย่างนี้นะคะก็จะขึ้นมาเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่ช่องโซ่สอง แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่คอทอ แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่โซ่สอง โซ่หนึ่ง ลอดห่วงมาที่หลักที่หนึ่ง แล้วก็โซ่สามลอดห่วงที่หลักที่หนึ่ง นี่นะคะเราจะทำเม็ดตรงจุดนี้ จุดนี้ จุดนี้กลีบยังทำสามจุดนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ก็ถักไปจนชนรอบเลย ตอนนี้เราจะมาเชื่อมนะคะ ดอกที่หนึ่งกับดอกที่สองเราก็จะเชื่อม กลีบครึ่งกลีบแรกกับครึ่งกลีบที่สองนะคะจะเชื่อมต่อกัน หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะคะ ก็เป็นดอกที่หนึ่งนะคะ ดอกต่อไปก็เชื่อมตรงนี้เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ก็จะเป็นแผ่นยาวไปนะคะ แล้วแต่ว่า ต้องการรอบอกเท่าไหร่เราก็ถักไปตามนั้น พอแถวที่สองเราก็จะมาเชื่อมตรงสับหว่างนี่นะคะ เราก็จะมาเชื่อมจุดที่หนึ่งตรงนี้นะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หก จุดที่เจ็ด จะเชื่อมเจ็ดจุดก็ หนึ่งด้าน สองด้านนะคะ สองด้าน เราก็จะมาเริ่มเลยนะคะ อันนี้เราก็ถักไปให้ถึงตรงกลางกลีบนะคะ กลางกลีบเลย อันนี้ก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปเรื่อยๆ อันนี้พอมาถึงช่องโซ่หนึ่งเราก็ลอดห่วงแล้วก็ จะมาเชื่อมเราใช้โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ มาเกี่ยวหันหลังชนกันตรงโซ่สาม ที่เราทำไว้แล้วก็ลอดแล้วก็คอทอหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่ง แต่แล้วก็ มาลอดห่วง ที่ในโซ่นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง ลอดห่วงหลักที่สอง โซ่หนึ่ง ลอดห่วงหลักที่สาม โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักที่สี่ โซ่หนึ่ง ลอดห่วงหลักที่ห้าพอหลักที่ห้าเราก็โซ่หนึ่งแล้วก็ไปเกี่ยว ไปเกี่ยวตรงเม็ดนะคะ ของอีกดอกหนึ่งดอกหลัง แล้วคอทอหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ ซ้ำที่เดิม ลอดห่วงซ้ำที่เดิม แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงเข้าไปในช่องโซ่สอง แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วง ตรงคอทอที่เรา ถัก ตรงนี้นะคะระหว่างดอกนะคะระหว่างกลีบ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่ตรงโซ่แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักแรก แต่แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะก็มาเกี่ยว เกี่ยวตรงเม็ดตรงนี้ที่เราทำไว้นะคะตรงเนี้ยเม็ด คอทอหนึ่งครั้งแล้วก็โซ่หนึ่งอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาลอดห่วงช่องเดิม แล้วก็ลอดห่วงต่อไป ลอดห่วงต่อไปเรื่อยๆโซ่หนึ่งแล้วลอดห่วงต่อไปเรื่อยๆจนถึงกลีบที่ห้าเอ่อโซ่หลักที่ห้านะคะ โซ่หนึ่งหลักที่สี่ โซ่หนึ่งหลักที่ห้า
สิบสิงหาคมเขาเริ่มมีตุ่มขึ้นที่อวัยวะเพศแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาประเทศ
แต่แล้วก็โซ่หนึ่งเข้าไปใน ตรงโซ่หนึ่ง ไปลอดห่วงตรงโซ่หนึ่ง แต่แล้วก็โซ่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็มาเชื่อม มาเชื่อมเนี่ยนะคะเรามาเชื่อมตรงที่เราต่อไว้แล้วสองดอก เชื่อมตรงกลาง คอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มา ลอดห่วงที่ตรงโซ่หนึ่งของดอกหน้านะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่หลักที่หนึ่งของ ช่องถัดไป แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่ช่องถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่ช่องถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วง ที่ช่องถัดไป โซ่หนึ่ง ลอดห่วงที่ช่องถัดไป เราต่อกัน หนึ่ง หนึ่งมุมอันนี้ก็เป็นมุมที่สองนะคะ พอถึงตรงนี้เราก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มาเกี่ยวตรงเม็ดที่เราทำไว้นะคะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าจากการติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
แล้วก็โซ่หนึ่งก็มา ลอดห่วงช่องเดิม แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงตรงช่องโซ่
ทั้ง สี่สิบสี่ คน
โซ่หนึ่งลอดห่วงตรงคอทอ โซ่หนึ่งลอดห่วงตรงโซ่ โซ่หนึ่งลอดห่วงตรงหลักแรก แล้วก็โซ่หนึ่งก็ไปเกี่ยว ดอกนี้เราลืมทำเม็ดนะคะ เราก็จะ ลอดห่วงไปที่ตรงหลักที่ห้านะคะ คอทอหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่งมาลอดห่วงที่ช่องเดิมหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่หลักที่ห้า แล้วก็โซ่หนึ่งมาลอดห่วงที่โซ่หนึ่ง แต่แล้วก็โซ่หนึ่ง ก็ไป ดอกนี้เราลืมทำเม็ดนะคะ เพราะดอกแรกเราไม่ได้ทำเม็ดมันดูไม่สวยก็เลยให้มาทำเม็ดนะคะ เราก็สมมติว่าตรงนี้เป็นเม็ดนะคะ เราก็ เกี่ยวเข้าไปคอทอเข้าไป แล้วก็โซ่หนึ่ง ก็มาคอทอ เอ่อ มาลอดห่วงในช่องโซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ที่เป็นช่องโซ่หนึ่ง ต่อไปก็โซ่หนึ่งแล้วก็ลอดห่วงไปที่หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักที่สอง โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักที่สาม โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักที่สี่ โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักที่ห้า แต่แล้วก็โซ่สามทำเม็ด ลอดห่วงหลักที่ห้าหลักเดิม เนี่ยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่ช่องโซ่สอง แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปตรงคอทอระหว่างกลีบ
เกือบร้อยรายแล้วนะคะที่ป่วย ใช่ค่ะเนี่ยค่ะไข้หวัดมะเขือเทศ
แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่โซ่โซ่สองถัดไป
ว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงาน
แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่หลักที่หนึ่ง
ระวังอยู่ก็ยืนยัน
พอหลักที่หนึ่งเสร็จแล้วก็โซ่สามทำเม็ดที่หลักที่หนึ่งลอดห่วง หลักเดิม แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงไปที่หลักถัดไป
ใช่ซึ่งเจอในเด็กๆอยู่
โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป
คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรี
โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป
ผู้เดินทางจาก
โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงตรงโซ่หนึ่งนะคะของของกลีบ แล้วก็โซ่สาม ลอดห่วงไปที่โซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะช่องเดิม
เนเชอร์ทูค่ะ
แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักที่หนึ่ง โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักที่ห้านะคะ แล้วก็ทำเม็ดโซ่สาม ลอดห่วงที่หลักเดิมหลักที่ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง ไปลอดห่วงตรงช่องโซ่สอง แล้วก็โซ่หนึ่ง ลอดห่วงตรงคอทอระหว่างกลีบสองกลีบนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ไปลอดห่วงตรงช่องโซ่สอง ลอดห่วงตรงช่องโซ่สองหลุดแล้ว แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงหลักที่หนึ่ง ลอดห่วงนะคะไม่ใช่คอทอ ลอดห่วง แต่แล้วก็ทำโซ่สาม ลอดห่วงที่หลักที่หนึ่งหลักเดิมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป โซ่หนึ่งลอดห่วงที่หลักถัดไป ก็หลักที่ห้า แล้วก็โซ่หนึ่งก็มา ชนรอบตรงนี้นะคะใช้ลอดห่วงเอาเหมือนเดิมนะคะโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ ลอดห่วงตรงนี้แล้วก็ ล็อกด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเชือกได้เลย นะคะแล้วก็ต่อกันครบแล้วสามดอกนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะเชื่อมต่อสามดอก เราก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆจนได้เป็น ตัวเสื้อที่ตามต้องการนะคะใครจะถักแขนสั้นแขนยาว แขนกุดก็ทำตามเพชรผังลายหาผังลายมาต่อนะคะต่อตามผังลายเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม YouTube ของ Jim Handmade กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับท่านผู้ชมครับขอเชิญไปเที่ยวงานโอเทล